ถึงยังไม่มาปรากฏตัว อย่าเพิ่งด้อยค่า เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี พวงมาลา เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี ไปวางที่หน้าโกศศพ พระพรหมเทวี อดีตเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงแม้ว่าพลโทหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี จะไม่มาปรากฏตัวที่ประเทศไทย อย่าเพิ่งไปด้อยค่าท่านนะคะ บางคนก็คอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีค่ะ ในความเห็นของแอดนะคะ แอดคิดว่าท่านจะต้องกลับมาบ้างค่ะ แต่ว่าท่านจะไม่ออกสื่อนะคะ ท่านจะกลับมาประเทศไทยหลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่ว่าท่านยังไม่ออกสื่อนะคะ สังเกตจากหลายๆอย่างค่ะ อย่างพวงมาลาท่านนะคะ ก็จะรวมอยู่กับเจ้าตลอดค่ะ โครงการทำนาวาวังก็ขับเคลื่อนตลอด ท่านอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ ท่านมียศเป็นนายพลนะคะ ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ทำงานนะคะ ท่านอยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ ท่านทำงานตลอดค่ะ ท่านต้องดูแลนะคะ ดูแลทหารดูแลส่วนต่างๆที่ประเทศเยอรมนีนะคะ วังที่ประเทศเยอรมนีค่ะ อีกอย่างนะคะ ท่านต้องคอยดูแลอารักขานะคะ องค์ชายน้อยของเรานะคะ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชตินะคะ ท่านยังเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ท่านต้องคอยดูแลอารักขาตลอดนะคะ แต่ต้องมีวิดีโอนะคะ สมมุติว่าองค์ชายน้อยจะไปเที่ยวจะไปทำภารกิจที่ไหนนะคะ ก็ต้องมีการถ่ายทำวิดีโอไว้นะคะ สังเกตไหมคะ จะมีวิดีโอของในหลวงของพระราชินีของรัชกาลที่เก้าของบุคคลสำคัญออกมาตลอดนะคะ อย่างสมัยรัชกาลที่สิบนะคะ ท่านไปท่านทรงเรียนต่อที่ประเทศต่างๆนะคะ ก็จะไม่มีวิดีโอออกมานะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีวิดีโอเก่าๆออกมาค่ะ ภารกิจท่านที่ประเทศเยอรมนีเยอะมากมาย ไม่อาจจะมาแจกแจงสาธยายให้บุคคลภายนอกรับทราบนะคะ แต่คนที่รับทราบว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีทำอะไรอยู่ที่ประเทศเยอรมนีบ้าง ก็คือในหลวงนะคะ ในหลวงของเราต้องทราบทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ซึ่งประชาชนอย่างเรานะคะ ไม่อาจจะทราบได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ มีเครื่องบินพระราชพาหนะส่วนพระองค์นะคะ ท่านจะบินกลับประเทศไทยเยอรมนีเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ